สวัสดีครับพ่อแม่ FC สาวน้อยทุกช่องทุกคนเนาะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูป้าดาทำต้มเส้นรอบสองครับ
เนี่ยอันนี้มันจะเขาตัวนี้ไหม
รอบแรกหมดไปแล้วหม้อหนึ่งครับ ขายดีขนาดครับ อันนี้หม้อที่สองครับเฮ็ดใหม่ครับ
ต้มเส้น
แซ่บขนาดครับ ผมยังบ่ทันได้ชิมอยู่เลยเด้อครับหม้อแรก หม้อสองแล้วครับ รู้สึกสิเฮ็ดอาหารได้อร่อยเกินแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ ต้มเส้นเพิ่น
มาพอละทำนั้นได้หรอ เพราะมัน
โอ้ยตัดมันขาดดีๆแล้วเนาะ มันเป็นเส้นยาวเลยน่ะ อันนี้พ่อครัวเพิ่นกำลังคั่วไก่สิต้มไก่ซั่วปัน เพิ่นกินเนาะครับ
จากน้ำนะไปแล้วไหมจากที่น้ำนี้ อยู่ในบ้านนั้นหมดย่านบ่ ถ้าเฮ็ดไปเลยดิ
พ่อครัวสั่งตรงจากสกล ป้าดาทำต้มเส้นอร่อยมากเลยครับ
แล้วไปเถอะมันวุ่นอะไร เจ้าเอาไว้ในห้องน้ำไปใส่ น่าจะอยู่ในห้องน้ำ ถ้าห้องน้ำก็ต้องอยู่ในห้องน้ำ
เสื้ออิหยังครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
ใช่แค่อันเดียวว่ะซอยเป็นยาวๆเป็นอันนั้น หมอที่สองแล้วเฮ้ย
ป้าดาบ่นแล้วหม้อที่สองแล้วเฮ้ยซั่น เฮ็ดกับข้าวอร่อยเนาะ
ยัง ตัวถ้ากินกันยกไป
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเฮ็ดอร่อยก็แบบซี้ล่ะ
บ่ได้ซ้ำโนป้ายแดงทางไหนล่ะ
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ รอชมคลิปใหม่ถัดไป สวัสดีครับ